สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันพาส่องเลขมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบปีหกสามมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้นำมาฝากสาม สามอย่างสามแนวสามแบบมาฝากค่ะ อันนี้เป็น ลาภเพิ่มพูนทวีค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาสองงวดแล้ว หลังจากห่างหายไปนานค่ะ งวดนี้ก็มาแล้วค่ะ วิเคราะห์กันไปตามตัวเลขเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขตารางเลขปฏิทิน งวดที่แล้วก็เข้าบนแปดสามสามแปดเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วนี่ อันนี้เป็นงวดที่แล้วค่ะ เพิ่นให้มาหกตัว เจ้านี้สิให้มาบ่หลายค่ะพี่น้องค่ะ ให้มาหกตัวเข้าแปดสาม เข้าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ และนี่เป็นของเดือนตุลาคมนะคะ สองสี่ สองห้า สองเก้า สามสี่ สามห้า สามเก้า เลขหกตัว เป็นเจ้าที่น่าติดตามอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ผ่านไปแล้วสอง เจ้าค่ะ สองแอด สองแบบ อันนี้เป็นของกรกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องค่ะ กรกาฬสินธุ์นี่เฮ็ดออกมาหลายแบบค่ะ ออก เฮ็ดออกมาแบบสองตัวแบบสามตัว อันนี้แบบสามตัวสี่ชุดค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่ง เอ่อ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสองห้า แปดหนึ่งหก กับแปดสองหก ชุดสามตัวบนให้มาสี่หางค่ะพี่น้องค่ะ แล้วไปเจอมาอีกแบบหนึ่งค่ะ ของกรกาฬสินธุ์คือกันค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าของจริงหรือของปลอมหรือของแท้ของเท็จ เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียว กรกาฬสินธุ์เม็ดเดียว สองหกเจ็ด หกเจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เอามาให้พิจารณาเบิ่งค่ะ อันบางหนึ่งหันกับอันนี้คือบ่ตรงกันค่ะ บ่ฮู้คือกันนะพี่น้องเด้อ ข้อมูลได้มาแบบนี้เห็นมาแบบนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะ และมีอ่าสถิติย้อนหลังให้เบิ่งงวดสองงวดที่แล้วค่ะ สำหรับกรกาฬสินธุ์เม็ดเดียวนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งวดออกเก้าเก้าเจ็ดเพิ่นก็ให้มาสอง เม็ดเดียว งวดออกสาม เอ่อศูนย์แปดสามเพิ่นให้มาเม็ดเดียวก็ให้มาสองหางเลยค่ะ สลับตัวไปสลับตัวมานะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นำมาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ